โอ้ลิซ่าหิวนะคะ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆโอ้ลิซ่าหิว กินดีๆ อืมอ่ะดูดดูดดูดมัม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 
เนาะไม่ตรงลูก เอาจะไปกอดไม่ได้
หนูอย่าเอามือจับสิคะ เอออ่ะดูดเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะ ก็หนูเล่นกินทีละน้อยแบบเนี้ยหนูก็หิวบ่อยสิลูก อืม เอามัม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  มัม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  อ่ามัมมัมมัม อืม อ่ามัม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  โอ้มัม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  อืม กินเสร็จก็ต้องล้างปากล้างตัวเออตัวเล็กเอ้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมดขึ้น อืม ต้องล้างตัวก่อนลูกจะได้แบบว่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่า มดจะได้ไม่ขึ้นนะคะจ๊ะเอ๋ ไหนดูซิ กินนมก็กินนิดเดียว แต่กินบ่อยเหลือเกินเราอ่ะอุ้ยตาข้างซ้ายเป็นไรอ่ะลืมไม่ค่อยขึ้นเลย
ที่ตา
อ๋ออ่าตาแป๋วละเออป้าอ้อขอโทษค่ะป้าอ้อไม่ได้ว่านะคะ ป้าอ้อแค่สงสัยว่าทำไมตาข้างซ้ายหนูเป็นอะไร
น้ำเข้าตา
ตกลงน้ำเข้าตาใช่ไหมลูกอ่ะโอเค อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนแล้ว <laughs> เอออ่ะโอเคโอเค